ใครที่อยากอยู่บ้านแล้วบรรยากาศเหมือนอยู่รีสอร์ททุกวันบ้างไหมครับ สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME นะครับพาพี่ๆทุกท่านมาอยู่กันที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ผมพามาดูบ้าน exclusive สุดๆอีกหลังหนึ่งที่เราได้ปลูกเกยไปที่ผืนนานะครับเพื่อให้บ้านหลังนี้เหมาะกับบ้านตากอากาศหรือว่าการพักผ่อนอย่างแท้จริงบ้านหลังนี้ตอนนี้สร้างได้ประมาณ 70% นะครับอีกประมาณ1สัปดาห์บ้านหลังนี้ก็อาจจะแล้วเสร็จ สมบูรณ์นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพามาชมคลิปหน้าอีกครั้งหนึ่งส่วนวันนี้ผมจะพามาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับระบบโครงสร้างคสล.ก็ดีหรือว่าโครงสร้างบ้านน็อคดาวน์โครงสร้างเหล็กก็ดีสามารถนำความรู้วันนี้ไปประยุกต์ใช้เดี๋ยวพาไปดูเป็นจุดๆนะครับว่ามีรายละเอียดการเก็บงานตรวจงานอย่างไรบ้างนะครับ จุดแรกๆที่ผมเข้ามาตรวจงานโครงสร้างวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องความงามภายนอกก่อนนะครับว่า pattern การจัดวางในเรื่องของราวระเบียงราวกันตกต่างๆเนี่ยมันเป็นไปตามแบบที่เราตกลงกับลูกค้าไว้ไหมนะครับเราก็เปิดแบบหรือเปิดเอกสารนะครับ ไว้ดูองค์ประกอบพวกระยะโครงสร้างนะครับโครงสร้างระยะหลังคาต่างๆให้เป็นไปตามแบบก่อนนะครับนี่คือองค์ประกอบภายนอกที่เราต้องดูเบื้องต้น ส่วนถัดมาจะเป็นในส่วนของความเรียบร้อยของผนัง ก่อนที่เราจะทาสีจริงนะครับตอนนี้สีขาวพวกนี้คือสีรองพื้นนะครับเราก็มาตรวจก่อนถึง ลักษณะพื้นผิวให้เรียบเนียนสะอาดแห้ง ไม่มีไขมันนะครับหรือว่าเศษฝุ่นเศษดินอะไรต่างๆที่เกาะบนผนังพวกนี้ต้องขจัดหรือคลีนนิ่งออกไปก่อนที่เราจะทาสีจริงนะครับเพื่อให้ สีจริงที่เราทาลงไปเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการยึดเกาะนะครับ ผิวพวกนี้หรือว่ารอยต่อของสมาร์ทบอร์ดพวกนี้นะครับต้องสัมผัสแล้วเรียบเนียนถูกขัดด้วยกระดาษทรายนะครับมีการโป๊ทำผิวรอยต่อให้เรียบร้อยก่อนเราก็มาตรวจเช็คก่อนที่จะทำสีจริงหากไม่ตรวจพวกนี้ให้ดีนะครับทาขึ้นไปเนี่ยมันจะเกิดอาการที่ไม่ทนหรือว่าลอกล่อนสีบวมบ้างนะครับเพราะมีความชื้นมีฝุ่นละอองมีเศษคราบสกปรก เกาะอยู่ที่ผนังตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งก็ที่ผมจะสังเกตบ่อยๆก็คือ ซอกหลืบมุมนะครับทุกๆมุมมีความหมายนะครับ เก็บสีจริงออกมาแล้วมุมฝ้ามุมผนังมุมหัวเสา ต้องเป็นมุมที่เป็นมุมเรียบมุมฉากนะครับได้เหลี่ยมได้คมก่อนที่จะทาสีจริงเพราะว่า งานพวกนี้คือหัวใจสำคัญของความงามนะครับที่เราใช้สอยอาคารหรือภายในเนี่ยก็จะเห็นตลอดทั้งวันทั้งคืนงานพวกนี้ต้องให้ความละเอียดนิดนึงนะครับ ครับเราก็มาร่วมกับโฟร์แมนแม็กนะครับให้โฟร์แมนแม็กเนี่ยดูแลตรวจสอบลูกค้าในส่วนของรายละเอียดแบบแปลนนะครับในเรื่องของระยะต่างๆโดยเฉพาะสำคัญในวันนี้จะเป็นเรื่องของการกรุวัสดุนะครับ
ถูกต้องครับ
การกรุผิว วัสดุแต่ละห้องอาจจะมี layer หรือว่ามิติเลือกใช้วัสดุที่แตกต่างกัน
ภายในจะเป็นงานปูลามิเนตครับผม ส่วนภายนอกก็จะเป็นไม้พื้นเชอร่าทาสีเทียมไม้ครับ
ครับผมมิติต่างๆพวกนี้มันจะเป็นพื้นฐานในการทำ layer ชั้นต่อไป ซึ่งการปูลามิเนตความสะอาดนะครับ ความสะอาดหรือว่าการยึดแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เข้ากับโครงเหล็กให้แข็งแรงเนี่ยคือหัวใจสำคัญ การตรวจสอบระยะของน็อตหรือว่ารอยต่อให้แน่นหนาพวกเนี้ยหากปูลามิเนตไปเราจะไม่เห็น แล้วใช้งานไปนานๆเขาจะเกิดเสียงให้เรารำคาญใจครับ มันก็อาจจะไม่พังนะครับ แต่ว่ามันจะเกิดการรำคาญใจระหว่างผู้ใช้งานนะครับ ส่วนของการทำห้องน้ำก็จะมีรายละเอียดก่อนที่เราจะเริ่มปูกระเบื้องเดี๋ยวให้โฟร์แมนแม็กได้อธิบายต่อนะครับในส่วนของตัวนี้
ในส่วนของงานห้องน้ำครับผมการเตรียมงานระบบเราก็จะดำเนินการตั้งแต่ก่อนปิดผนังภายนอกนะครับเช่นการเดินระบบน้ำดีเดินระบบน้ำทิ้งเราจะดำเนินการเดินก่อนที่จะปิดผนังภายนอกจะมีงานเทพื้นนะครับผมก่อนงานปูกระเบื้องซึ่งงานเทพื้นตัวนี้เราได้ทำการผสมเคมีภัณฑ์ ทำให้ น้ำไม่สามารถไหลซึมได้ แล้วก็จะมีการทาเคมีภัณฑ์อีกชั้นหนึ่งเพื่อลดการซึมของน้ำนะครับผม ก่อนงานปูกระเบื้องครับผม ในส่วนของรอยต่อผนังนะครับผมเราจะยิงน็อตทุกระยะ 20-30 เซน เพื่อให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงของแผ่นผนังนะครับ
ส่วนงานดีไซน์ที่สถาปนิกเราวางไว้ก็คือช่องแสง ของห้องน้ำนะครับ แสงนี่มีประโยชน์หลายด้านนะครับ 1 ฆ่าเชื้อโรคในห้องน้ำเรานะครับ 2 ประหยัดพลังงานเรื่องไฟฟ้า ตอนกลางวันเราเข้ามาในห้องน้ำก็ไม่ต้องเปิดไฟ 3 คือเขาจะช่วย ให้ห้องน้ำเนี่ยแห้งตลอดเวลา แสงจากธรรมชาติพวกนี้จะช่วยขับไล่ความชื้นนะครับ ให้ออกไปจากห้องน้ำเราได้เร็วทำให้ใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้สบายแล้วก็ไม่เกิดเชื้อรานะครับ หลาย ๆ ที่นะฮะเจอปัญหาเชื้อรา ปูกระเบื้องอย่างดีใช้ยาแนวอย่างดี แต่เจอปัญหาเชื้อราก็เพราะว่าการระบายอากาศหรือว่าแสงเนี่ยที่ไม่เพียงพอเนี่ยจะสร้างปัญหาให้ระยะยาวนะครับ ก่อนทำสีจริงงานฝ้านะครับ ต้องเรียบร้อยเห็นไหมครับพี่ๆในคลิป จะเห็นว่าเหลี่ยมขอบมุมพวกนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะให้ช่างฝ้าเพดานเก็บซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะทำสีจริง เศษสีโป๊พวกนี้นะครับโป๊ยิบซ้ำพวกนี้ อย่าให้เป็นส่วนเกินเหลือเป็นติ่งเหมือนเนื้อร้ายนะครับ ต้องขจัดออกแล้วทาสีจริงทับให้เรียบร้อย สิ่งพวกนี้สามารถทำได้นะครับ ถ้าเราใส่ใจแล้วก็พี่ๆตรวจสอบบ้านตัวเองได้ให้ละเอียดนิดนึงตามซอกมุมแค่นั้นแหละ ตามผืนใหญ่ๆจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ จะทำงานได้ง่ายก็คือไม่ค่อยมีปัญหากับช่าง แต่ว่าตรงมุมต้องเน้นนิดหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนภายนอกระบบโครงสร้าง ความสูงของอาคารที่พี่ต้องวัดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ผมเน้นย้ำตลอดก็คือพวกระบบครอบต่างๆ อย่างเช่นที่โล่งที่นาแบบนี้นะครับ ลมพายุแรงมากๆ การมุงหลังคาแล้วไม่มีระบบครอบ หรือว่าระบบครอบยึดน็อตไม่แข็งแรง จะเป็นสาเหตุให้หลังคาพี่ๆเปิดออกด้วยพายุนะครับ สังเกตว่ารอบๆบ้านเราต้องให้ความสำคัญกับ ระบบ flashing หรือว่าครอบเชิงชายครอบสันหลังคาทุกๆชิ้นนะครับแล้วมีการยึดสกรูในระยะที่ถูกต้องก็ประมาณ50 เซนนะครับ
อุปสรรคแรกเลยนะครับผมก็คือการขนย้ายขนส่งครับผมด้วยงานเราเป็นระบบโครงสร้างเหล็กที่ทำ จากโรงงานของเรามานะครับผมแล้วทีนี้การขนย้ายมาไซต์งานตรงนี้มันติดขัดตรงที่ว่าไม่มีทางเข้าที่รถ10 ล้อเข้าได้เลยครับผม ดังนั้นอุปสรรคใหญ่ของเราเลยก็คือการขนย้ายจาก ถนนด้านหน้า โดยผ่านทุ่งนา มาจนถึงตรงไซต์งานตรงนี้ มันก็คืออุปสรรคหลักทำให้เราดำเนินการได้ล่าช้าครับผมอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของฝนฟ้าอากาศในช่วงก่อนที่มุงหลังคาการที่เราประกอบโครงสร้างเราต้องรีบมุงหลังคาแต่ทีนี้งานตรงนี้มันจะติดเรื่องว่า ทำในฤดูฝน ก็เลยมีความล่าช้านิดนึง แต่ไม่เกินกำหนดการที่เรากำหนดไว้ครับผมงานนี้นะครับ ดำเนินการไปได้ประมาณ 70% ผมคาดการงานแล้วเสร็จอีกประมาณ1 อาทิตย์ครับผมเราก็จะได้เห็นบ้านที่แล้วเสร็จ finishing ที่สวยงามสมบูรณ์ครับผมบรรยากาศคงจะดีมากครับถ้ามีบ้านลายไม้สักหลังหนึ่งอยู่กลางทุ่งนาครับ
ผมให้วิศวกรครูมาด้วยนะครับ เพราะว่าให้เขามาตรวจในส่วนของโครงสร้างที่วิศวกรได้ออกแบบไว้ มันก็จะเป็นส่วนยื่นหรือว่าคานยื่นที่เราไม่ต้องมีเสารองรับเฉลียง อย่างเช่นงานเหล็กพวกนี้เราสามารถลดทอนพวกฐานรากลงไปได้ เดี๋ยวให้วิศวกรครูพาไปชมว่ามีเทคนิคการทำอย่างไรนะครับ
สำหรับระเบียงที่เสริมออกมาครับทางผมได้ออกแบบไว้เพื่อที่จะให้มีการรับโหลดของตัวบ้านที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งได้เสริมเหล็ก4x4 ขึ้นไปเป็น ตัวค้ำยัน ซึ่งเหล็กเราได้ออกแบบไว้เพื่อที่จะรับน้ำหนัก เพราะว่าตรงนี้ทางลูกค้าเขาไม่อยากได้เสา ผมจึงได้ออกแบบไว้ว่า ให้เหล็กเสริมที่เสริมออกมาเนี่ย ให้เป็นตัวค้ำยันที่สามารถรับน้ำหนักของตัวบ้าน บันไดถึงปลายเฉลียงจะอยู่ที่ประมาณ3เมตร50ครับ ส่วนของระเบียงที่ยื่นออกไปรับ วิวด้านหน้าบ้านครับ ผมได้ออกแบบไว้ให้มีตอม่อและ เสาที่รับน้ำหนักได้ครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินนา มันมีความ นิ่ม ผมจึงได้ออกแบบเสาเข็มไว้ที่2 เมตรครับผม ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาดูบรรยากาศของการทำงานที่ก่อสร้างได้ประมาณ 70% บ้างนะครับแต่หลายคลิปก็อาจจะเห็นแค่ตัวที่ complete หรือว่า 100% ไปแล้ว ก่อนที่เราจะ 100% น่ะพี่ๆต้องรู้นะครับว่ารายละเอียดงานก่อสร้างเขามีรายละเอียดเขาอยู่เยอะมากพอสมควร พี่ๆต้องทราบแล้วก็เอาไว้เป็นความรู้ประยุกต์ใช้กับบ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราวันนี้ผมช่างนุและทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อคดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทางกว่า 30 ชีวิต พร้อมส่งมอบบ้านน็อคดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ